สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนรู้รายวิชา Microsoft Excel 2019 เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลทางธุรกิจ สำหรับบทเรียนรู้ที่ 5 ผู้เรียนจะได้ทราบถึงการวิเคราะห์ข้อมูล การทำ dashboard ในรูปแบบการวิเคราะห์ที่มีข้อมูลซับซ้อนมากขึ้น ซึ่งจะประกอบไปด้วยดังนี้ 1. อธิบายถึง Data preparation อธิบายถึง Data model และการใช้คีย์ลัด Data preparation นะคะ Data preparation เป็นการเตรียมข้อมูลในกรณีที่ข้อมูลของเรามาจากหลายแหล่ง เช่น มาจาก Excel หลายชีตเอามารวมกัน หรือต้องการเอามาทำงานร่วมกัน หรือมาจาก Excel หลาย ๆ ไฟล์ หรือมาจาก Data Source ประเภทอื่น ๆ นะคะ ดังนั้น Data preparation เป็นหัวข้อที่เสริมเพื่อให้เห็นความสามารถของตัว Excel ที่สามารถทำได้โดย Excel โดยใช้เครื่องมือ ในส่วนนี้จะเป็นเครื่องมือที่เรียกว่า Power Query นะคะ ต่อไปก็คือ Data Model นะคะ Data Model เป็นการทำงานกับข้อมูลที่ข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่ง หรือจากข้อมูลที่มีการทำการบริหารจัดการเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของความเชื่อมโยงของข้อมูลเข้าหากัน เพื่อที่จะสามารถดึงความสามารถของ Data Model มาช่วยในการทำงานได้ ซึ่งถ้า Excel มีข้อมูลเยอะๆ เราก็ใช้ Excel เวอร์ชันตั้งแต่ Excel 2013 เป็นต้นไป ฟีเจอร์ Data Model แบบเต็มๆ เครื่องมือตัวนี้มีชื่อว่า Power Pivot นะคะ การใช้งาน Data Model โดยใช้ Excel ซึ่งอาจจะใช้ Power Pivot หรือไม่ใช้ก็ได้ ซึ่งฟีเจอร์ตัวนี้ก็จะทำให้ไฟล์ Excel มีขนาดเล็กลง เพราะมีเรื่องของการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีที่เจ๋ง มาทำให้ไฟล์ของเราเล็กลงได้ และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ต่อไปก็คือการใช้คีย์ลัด การใช้คีย์ลัดถ้าจะพูดถึงในเรื่องของโปรแกรมที่ใช้ในการคำนวณแน่นอนว่าโปรแกรมแรกที่เรานึกถึงก็คือโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่นิยมใช้ในด้านการคำนวณ การจัดการด้านตาราง และการทำงานในด้านอื่น ๆ อีกมากมายนะคะ และเพื่อให้การใช้งานสะดวกและง่ายขึ้น เราจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีตัวช่วยเข้ามา นั่นก็คือคีย์ลัดที่เราใช้ในการทำงาน เพื่อเป็นการลดขั้นตอนการทำงานที่ไม่จำเป็นในบางส่วนออกไปทำให้เราทำงานได้ง่ายและรวดเร็วขึ้นนะคะ ซึ่งคีย์ลัดที่เรานิยมใช้ใน Excel ก็จะมีดังนี้ กด Ctrl H ไปแท็บหน้าแรกนะคะ Ctrl S ก็คือ Save นะคะ Ctrl Enter ก็คือบันทึกซ้ำลงไปในกลุ่มเซลล์ Ctrl O เปิดไฟล์ Ctrl Alt F9 คำนวณเพื่อแก้ไข Regulation Bug นะคะ Ctrl คลิก เลือกเซลล์หลายๆ เซลล์พร้อมกัน Ctrl จุดสำรวจขอบเขตพื้นที่เซลล์ที่เลือกไว้ Ctrl Home ไปที่บนสุดเซลล์ซ้ายนะคะ Ctrl End ไปยังเซลล์ขวาล่างสุด Ctrl 0 เป็นการซ่อนคอลัมน์ที่เลือก กด LA ไปที่แท็บข้อมูล กด LW ไปที่แท็บมุมมอง กด Ctrl อัฒภาพใส่วันเดือนปีนะคะ กด Ctrl ทวิภาคใส่เวลา กด Ctrl C คือการ Copy นะคะ Ctrl V การวางข้อความ Ctrl X ต้องการตัดข้อความ กด Ctrl Z ต้องการเลิกทำหรือย้อนกลับนะคะ Ctrl B ทำตัวหนา Ctrl W ปิด Spreadsheet นะคะ และ LN ไปที่แท็บแทรกนะคะ
F1 เปิดฟังก์ชันช่วยเหลือ F7 เช็คคำสะกด F9 คำนวณเวิร์กชีตทั้งหมดที่เปิดอยู่ F10 เปิด ปิดฟังก์ชัน TTip Ctrl บวก F1 เปิดหรือปิดแท็บเครื่องมือ Ctrl บวก F9 ย่อแท็บเวิร์กบุ๊กปัจจุบัน Alt บวก F1 สร้างแถบคลุมแท่งตามข้อมูลที่เลือก Ctrl บวก F ค้นหาคำและแก้คำ Alt F เปิดแท็บเมนู Alt บวก H เปิดที่โฮมแท็บและรอเปิดคีย์ลัดอื่นๆ Alt บวก N เปิดใช้ฟังก์ชัน Insert Tab Alt บวก P เปิดใช้ฟังก์ชัน Page Layout Tab Alt บวก N เปิดใช้งาน Formulas Tab Alt บวก A เปิดใช้งาน Data Tab Alt บวก R เปิดใช้งาน Review Tab Alt บวก W เปิดใช้งาน View Tab Ctrl บวก Tab สลับเวิร์กบุ๊ก กด Shift บวก F3 เพิ่มการใช้งานฟังก์ชัน Alt บวก F8 เปิดฟังก์ชันการใช้งานมาโคร